ในยุคที่ฟาโรห์อียิปต์ต้องเป็นชายเท่านั้น กลับมีหญิงคนหนึ่งที่กล้าท้าทายขนบของโลกโบราณ เธอคือฮัตเชปซุต ฟาโรห์หญิงแห่งราชวงศ์ที่ สิบแปด หลังสามีของเธอสวรรคต ฮัตเชปซุตขึ้นปกครองแทนลูกเลี้ยง แต่ไม่นานเธอก็ประกาศตนเป็นฟาโรห์เต็มตัว สวมมงกุฎแห่งราชา และสวมใส่หนวดเทียมแห่งอำนาจ เพื่อพิสูจน์ว่าสตรีก็สามารถปกครองอียิปต์ได้ รัชกาลของเธอเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง เธอสร้างวิหารเดียเอลบาฮารีอันยิ่งใหญ่ และเปิดเส้นทางการค้าสู่แผ่นดินพุ้นทำให้อียิปต์มั่งคั่งโดยไม่ต้องออกรบ แต่หลังเธอสวรรคต ชื่อของฮัตเชปซุตกลับถูกลบจากประวัติศาสตร์ รูปปั้นถูกทุบทำลาย ราวกับเธอไม่เคยมีตัวตน จนกระทั่งพันปีต่อมา นักโบราณคดีได้ค้นพบวิหารและมัมมี่ของเธอ ฟื้นชื่อฟาโรห์หญิงผู้ถูกลืมให้กลับมาอีกครั้ง ฮัตเชปซุต หญิงผู้ที่พิสูจน์ว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจที่กล้าท้าทายชะตาครับ